เอาวันนี้นะครับ จะพามาดู การต่อน้ำนะครับ ที่เป็นสาย PE นะครับ ที่เป็น มะนาววงท่อนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้กำลังเปิดน้ำอยู่ ตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะครับ เปิดน้ำใส่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเขาเรียกว่าสาย PE นะครับ สายสีดำเนี่ยเขาเรียกว่าสาย PE นะครับ มันจะมีสาย PE กับสาย เทปน้ำหยดนะครับ เราจะไม่ใช้เทปน้ำหยดเพราะว่าเทปน้ำหยดจะใช้ใน กรณีที่เป็นปลูกเกี่ยวกับ พวก แตงโมพวกมะละกออะไรที่มันเป็นคลุมถุงนะ แต่เนี่ยเราใช้สาย PE นะครับ อันนี้เป็น หัวน้ำหยดนะครับ ที่เป็นหัวน้ำหยดซื้อตาม Shopee ก็ได้หรือร้านเกษตรก็ได้ครับ มาดูต้นขั้ว ทางนี้นะครับก็จะเป็น ท่อต่อนี้จะใช้ท่อ PVC ที่เป็น เท่ากันกับขนาดที่เป็น4 หุนนะครับ ไม่รู้ว่าขนาดเท่าไหร่ที่เท่ากันกับอยู่ที่บ้านของเรา นะครับ ใช้ท่อตัวนี้1ไร่ใช้ขนาดท่อเท่านี้ได้นะครับ พอแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัวเชื่อมนะครับ ตัวนี้ ท่อ PVC นะครับ1แล้วก็จะมี3ทาง แล้วก็ตัวเชื่อมวาล์วนะครับ สามารถเปิดปิดได้ ครับ เปิดปิดได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นวาล์วควบคุมทั้งหมดเลย สวนมะนาวจะอยู่ฝั่งนู้นครับทั้งหมดเลยนะครับ มันอาจจะมืดนิดนึง เพราะว่าผมถ่ายย้อนแสง ฝั่งนู้นนะครับ ประมาณ1ไร่นะครับ50วงบ่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นวาล์วควบคุม เล็กๆแต่สามารถใช้ได้ครับ สามารถใช้ได้นะครับ ไดน้ำของผมจะใช้ไดฮิตาชิเดี๋ยวไปดูทีหลัง เรามาดูวงบ่อเนี่ยนะครับ วันนี้มาเก็บมะนาวครับก็เลย มาถ่ายด้วยนะครับ ถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ ตัวนี้ แค่1หัวก็พอแล้วผมว่านะครับ1หัวพอดี เพราะว่าวงบ่อก็พอดีไม่ใหญ่มากนะครับ บ่อละ100นะครับ มาดู ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะอยู่ข้างในเนี่ยประมาณนี้ครับ มะนาว1ปี1ปีครึ่งนะครับ1ปีครึ่ง ต้นใหญ่ประมาณนี้ใช้ได้เลยนะครับ วันนี้มาเก็บวัน น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่า มะนาวชุดใหม่จะเริ่มออกในน่าจะ กลางเดือนหน้า เพราะช่วงนี้มะนาวแพงครับก็เลย รีบมาเก็บแล้วก็ไปขาย น่าจะลูกละสัก5 บาท แต่มะนาวสวนเรานี่ลูกใหญ่นะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้เก็บนานก็เลยลูกใหญ่ นะครับ ดูลูกนี้ ถ้าเทียบกับมือผมเนี่ยถ้ามือทุกๆคนเนี่ย อันนิ้วโป้ก็ได้นิ้วโป้ผู้ชายนะครับ จะประมาณนี้ ครับ ลูกนี้ก็เหมือนกัน ลูกใหญ่นะครับ ถ้าเป็นไข่ก็น่าจะเป็น ไข่เป็ดนะครับถ้าไข่ไก่เนี่ย น่าจะเบอร์0เลยล่ะ ใหญ่กว่าไข่ไก่เบอร์0นะครับ อันนี้มาเก็บน่าจะล็อตสุดท้ายแล้ว คนเก็บก็ยังเก็บอยู่นะครับ อันนี้ปลายสาย มาดูปลายสาย ปลายสายจะ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ก็ยังได้อยู่นะครับ เราก็เปิดเร่งขึ้นได้อยู่นะครับ ฮิตาชิตัวเดียวนะครับประมาณตัวละ 8,000 9,000 ได้ครับพอใช้ได้เลย หัวน้ำหยดแล้วก็สาย PE นะครับ อันนี้ปลายสายแล้ว อันนี้จะแตกต่างจากเพื่อน อันนี้ผมจะใช้เป็น เรียกว่าปีกผีเสื้อครับปีกผีเสื้อ แต่ปีกผีเสื้อนี้ ผมเอามาลองใช้เฉยที่จริงมันไม่เหมาะกับใช้ในวงบ่อ เพราะว่าถ้าเปิดน้ำแรงจริงๆมันจะกระจายออกแล้วก็ออกนอกบ่อเลย มันจะออกนอกบ่อแบบนี้ มันจะตกอยู่รอบนอก ก็เลยต้องใช้หัวน้ำหยดนะครับแล้วคราวนี้ถ้าใช้จริงๆเนี่ยแนะนำให้หันหัวน้ำหยดในลงด้านล่างเพราะว่ามันจะได้หยดลงเลยทันทีนะครับอันนี้ผมเจาะผิดตั้งแต่แรกเลย ถ้างั้นคนที่ทำทีหลังก็ ให้เป็นความรู้เอาไว้ครับว่าไม่ควรใช้หัว ปีกผีเสื้อตัวนี้นะครับไม่ควรใช้ อันนี้จะใช้ในที่เป็น กับดินแล้วก็เป็นพุ่มทรงพุ่มซะมากกว่านะครับ ตัวนี้ผมก็เลยปิดไว้แบบนี้ เพื่อให้มันไหลลงตามนี้ ครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ มาบอกวิธีการที่ทำให้ เจาะสาย PE นะครับบอกวิธีการเจาะสาย PE แล้วก็ แนะนำว่าหัวตัวไหนที่มันเหมาะสมกับตัวไหนบ้างนะครับ